ถ้าคุณอยากจะโชคดีดวงดีมากกว่านี้ แต่ไม่รู้ว่าติดอะไรอยู่ พยายามปรับความคิด ปรับการกระทำไปมูหลาย ๆ ที่มาแล้ว แต่ว่ายังไม่เฮงร้อยเปอร์เซ็นต์ยังมีความซวยปะปนติดอยู่ในวังวนอยู่อะเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ พ่อเลี้ยงมีคำอธิบายอยากจะบอกคุณครับ ผมพ่อเลี้ยงราชาไข่ไก่ ผมเป็นคน control โชคชะตากำหนดความสำเร็จชีวิตผมมาโดยตลอด ทุกโปรเจกต์ทุกกิจการของผมเฮงแบบที่ใครๆก็บอก เอ๊ะทำไมดวงดีตลอด จากวิกฤตแค่ไหน เลวร้ายแค่ไหนก็พลิกกลับมาโชคดีรับทรัพย์ได้ตลอดพ่อเลี้ยงเองอยากจะให้ความมั่นใจนะครับ กับคุณอย่างหนึ่งถ้าคุณอยากสร้างความเฮงสุดๆ คือมันเป็นกฎแห่งโชคลาภสองกฎคือกฎแห่งเหตุผล และกฎแห่งแรงดึงดูด แต่สิ่งแรกที่คุณต้องทำความเข้าใจก่อนไอ้กฎโชคลาภเนี่ย ไม่ว่าคุณจะเป็นใครสูงต่ำดำขาวรวยจนอยู่ในสถานะไหนอยู่ใน status ไหน มันก็ไม่มีทางฝืนกฎนี้ได้ เหมือนกฎนิวตันน่ะที่เราโยนลูกแอปเปิลขึ้นฟ้ายังไงมันก็ตกลงดิน จากที่สูงลงที่ต่ำไม่ว่าแสงจะเดินทางเป็นเส้นตรงที่ไม่มีทางที่จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ กฎแห่งโชคลาภนี้ก็เหมือนกัน ถ้าคุณทำตามกฎสร้างความโชคดีตามวิธีการสร้างความโชคดี ก็จะได้ความโชคดีไม่มีทางฝืนกฎอย่างแน่นอน เพราะนี่คือกฎแห่งเหตุผลและแรงดึงดูด และถ้าคุณไม่ไหวแล้วอยากจะโชคดีดวงเฮงตลอด นี่คือทางออก นี่คือวิธีการพ่อเลี้ยงอยากจะให้กดใจกดติดตาม และคลิปต่อๆไปนี้จะเป็นคลิปวิธีการทำตามกฎโชคลาภพ่อเลี้ยงจะพาคุณระเบิดดวงซวย ให้มันทิ้งไปเลย ให้มันหายไปเลย จะบอกวิธีการให้คุณเห็นชัดๆว่าเฮ้ยที่มันซวยอ่ะมันตลอดเพราะอะไร และจะบอกตรงๆไปเลยว่าทำอย่างไร คุณจะโชคดีแค่ไหนก็ได้ โลกใบนี้ไม่มีขีดจำกัดสำหรับคุณเลย แล้วพบกับความดวงเฮงในคลิปที่จะลงรายละเอียดต่อๆไป กดใจกดติดตามไว้เลยนะครับ ผมพ่อเลี้ยงราชาไข่ไก่คิงเอกยินดีครับ